สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามพีสตอรี่นะคะ มาดู FC ไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่นะคะ นี่มาดูหมอกควันนะคะ เมียกำลังสิมาเก็บดอกรักนะคะนี่ปอมองไม่เห็นอะไรเลยปะ มืดมนไปหมดแล้วนะคะนี่ อุ๊ย ท้องฟ้ามืดมน แบบนี้ขับรถไปอันตรายนะคะนี่ถ้าใครขับรถเดินทางขับรถตามถนนหนทางนี่มองไม่เห็นเลยนะคะนี่ โอ้โหท้องฟ้ามืดสลัว อุ้ยดู FC ว้าว ดูสิ มองไม่เห็นอะไรเลย หมอกควันนะคะนี่ ป้อนมีหมอกมีควันไหม ดูสิคะ โอ้โหบ้านสาวินมีหมอกนะพี่น้อง FC หมอกลงนะคะนี่ โอ้ยถ้าขับรถไปเราจะมองเห็นถนนไหมนี่ ถ้าคนขับรถขับรถขับลาเนี่ยเขาจะเห็นถนนไหมเอ่ย โอ้ยมีหมอกควันมองเข้าไปในหมู่บ้านสิ ดู ในหมู่บ้านก็ไม่เห็นไม่มีอะไรนะคะ นี่มองไม่เห็นบ้านคนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนี่เนาะ อุ๊ย มันไปเกิดอะไรนี่ขึ้นนี่ มีหมอกเต็มเลย ว้าว เฮ้ย เป็นอะไรวะ ดูเจ้าถุงเงินมันออกมาข้างนอกแล้วนะคะ FC อุ้ยมีหมอกควันไปแล้วเดินไปเรื่อยๆ ไปดูหมอกควันนะคะ เฮ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ดูทุ่งนา ก็มีหมอกควันเหมือนกัน ว้าว อู้ ดูสิ ว้าว เหมือนต่างประเทศเลยนะนี่ มีหมอกมีควันนะคะนี่เนาะ คุณนะ มองเข้าไปในหมู่บ้านไม่เห็นบ้านคนเลยปกติมองทางนี้ก็เห็นบ้านคนนะคะเนาะ โอ้ย มารับบรรยากาศ หมอกดูหมอกควันนะคะ สวยไหมเอ่ยวิวสวยมาก สาวินเนี่ยกลางโฮมมาได้นี่คอยย่านอันนั่นเนาะ คอยย่านน้ำหมอกมันตกใส่หัวไหม ย่านเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ สาวินก็กางร่มมาอย่างดีเด้ เบิ่งพี่น้อง FC ขอสิย่างไปให้เบิ่ง กางร่มมาอย่างดีเด้นี่ รีวิวร่ม มีหมอกมีควันเต็มเลยนะคะ FC มากับเจ้าถุงเงิน แบบนี้เราจะไปไหนได้ใช่ไหม หมอกควันเยอะแยะไปหมดเลยไม่กล้าไปไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินหลงทาง <laughs> มองเข้าไปในหมู่บ้านสาววินเห็นไหมไม่เห็นบ้านคนเลยนะคะ ตอนนี้หมอก มาจากไหนไม่รู้เกิดอะไรไม่ขึ้นไม่รู้นี่ อุ้ย นี่นะคะโอ้ หมอกควันนะคะ ขึ้นเต็มเลย ตกใจนะคะ ตื่นเช้ามาทำไมเป็นแบบนี้เนาะก็เลยว่า อุ้ยมืดมนไปหมดแล้วนะคะนี่ ดูมองเข้าไปในหมู่บ้านไม่เห็นบ้านคนแล้วนะ ว้าว ที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า อุ้ย ดูสิ แต่ก่อนมองไปทุ่งนาเห็นนาทุ่งนานะคะเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว ถุงเงินมอมแมมหมดแล้วนะคะโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยมอมแมมหมดแล้วนี่ หมาขาวมาบวกกับขี้ดินแดงนะคะนี่ กลายเป็นหมาแดงไปเลย <laughs> หมอกควันเยอะแยะนะคะเนาะ สาวินกับกลางห่มมาเด้ ไม่งั้นไม่ได้นะคะ ไม่กางร่มมามันก็จะมีหมอกเยอะแยะ อุ้ย ไปไม่ได้แล้วมันมืด FC ดูสิ มองเข้าไปในหมู่บ้านไม่เห็นบ้านแล้วเด้คุณนะ มืดมนมากนะคะเนาะโอ้ยเป็นแบบนี้วะ มันจะไม่หายหมอกวันไหนเนาะ หมอกลงหนาจัด กรมอุตุนิยมวิทยา <laughs> อุ้ยมีดอกหญ้าสวยงามมากนี่ อะไรถุงเงิน ดูเจ้าถุงเงินมันมาด้วยนะคะ มันไม่กล้าเดินไปไหน มันกลัว กลัวความมืด กลัวหมอกมานะคะเนาะ เนี่ย เป็นหนุ่มแล้วได้ถุงเงินนี่ เดี๋ยวก็จะหาไอ้ไปแต่งเมียให้มันแล้วมันเป็นหนุ่มแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมถุงเงินเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้เมียแล้วนี่ ขึ้นมาเร็วปะกลับบ้านถุงเงิน ถุงเงินปะเร็วกลับบ้าน คุณอะอุ๊ยเมื่อกี้นี่ยังเห็นอยู่เลย ตอนนี้ไม่เห็นแล้วเว้ย มีผักขี้ขมหรือเปล่า โอ้ยไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ นี่คลิปหมอกลงนะคะ